วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางตรวจติดตามโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอยทางเข้าวัดป่าเลิศธรรมนิมิตรหมู่ที่สองคลองซอยที่ สิบเอ็ด ฝั่งตะวันตก โดยวันนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมความพร้อมสำหรับการเทคอนกรีตเสริมเหล็กตามแผนงานที่กำหนดเพื่อให้ถนนมีความแข็งแรงได้มาตรฐานและประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จากนั้นเดินทางไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างขยายผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณหมู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ถนนคลองซอยที่ เก้า ฝั่งตะวันออก ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการวางท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายน้ำในพื้นที่ป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนและเตรียมความพร้อมสำหรับการดำเนินงานขยายผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กต่อไปเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมงานวางท่อระบายน้ำบริเวณซอยธรณีสงฆ์วัดพิรุณศาสตร์หมู่ที่ห้า โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการวางท่อระบายน้ำและการเทคอนกรีตในลำดับถัดไปซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลดปัญหาน้ำท่วมขังและอำนวยความสะดวกในการสัญจรให้กับประชาชนในพื้นที่ จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างทางสาธารณะหมู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตำบลบึงทองหลาง การติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรของประชาชนในช่วงเวลากลางคืนลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและสร้างความมั่นใจในการใช้เส้นทางโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลชุมชนที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม